ไอ้แม็กมึงอยู่คนละที่กับกูอะ
โอ้ย
เออพี่เนี่ย
ไอ้กู
กูเคยได้ทีเดียว7 ตัวด้วยแม่
โอ้ยอ้วกเลย
กูเปลี่ยนกันมาที่บ้านกูเปลี่ยนแต่ละตัวแล้วมึง
เบาเบาเบาอ่ะเอามึงเบาอ่ะสวยสวย
แล้วกูวางไว้วาง
อย่ายิงกูนะไอ้เหี้ยอย่ายิงกู
บ้านเซฟแตกหนึ่งพี่
ก่อนไอ้สัตว์ นัดยิงเรื่องเลยอ่ะ
เพื่อนเรากัน
โอ้กูแตกอ่ะ
เหมือนมานัดโดนยิงแตก
เฮ้ยระวังนะ
นั่นเป็นเพื่อนที่เพื่อนเรากัน
ผมโดนยิงแตกระวังนะนั่นอยากรู้ไหมมันเอาก่อนเลยลง ก่อนเหล็กธรรมดา
ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยโชค ระวังนะ
ลองไปอ่านบอก
บ้านเซฟเยอะพี่
อยู่แต่หมู่บ้านนะ
งานพ่อเงินงานไม่สัตว์
กลับเร็ววันนี้
งานเหรอ
มึงอาหารไรมึงอ่ะงานเลย อาหารบันมึงไง
กูก็ได้จ้องมึงอยู่เลย
มึงด่าเบื่อมึงกับพูดพิษเหมือนกันเลย
กูบอก ไอ้มันบอกงานกูบอกงาน
บ้านเซฟเยอะพี่บ้านเซฟเยอะ
มึงบอกงานมึงพูดว่างาน
มึงอะไรบ้าบัตเต
มึงเลยว่า มึงเว้ย
จุก โอ้ย มันปาร์ตี้เกมมึงนะ
กลับบ้านไปกลับบ้านไป
จะได้มึงแตกเหรอ ดอกกูก็แตกดอกก็เกาะแหลกลงไปละ
ไม่เหนื่อยล่างอ่ะ กูบอก
กูแตก
วันนี้ก็คงไม่ได้
เยอะพี่มันยังเยอะ
ทุกวันก็แค่บาย
อย่ายิงกูนะอย่ายิงกู
ทุกคน ยิงเลยยิงเลย สายนี้แบบ
ก็ไปเดินดูดิลูกชาย
ไม่
ไม่ใช่ยังอีกตัวไอ้ไม่ใช่
เออแล้วนี่มึงก็รู้ชื่ออ้าว เสียเลยมันเครื่องดับเอง
ลีเครื่องรีเยี่ยเราไม่พอใจเอ็กซ์
เหี้ยอะไรมึงเหมือน กระโจกไม่
อย่าวางกันบ่อย ผมไม่กล้าลูกกับคนเยอะเกิน
บอ
ก็แค่หน่อยได้
ไม่ไหว
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวมึงได้แตก
ลงไหนลงไหน
แตกเหี้ย
โจกกำลังโดนลูกแผล
อ๋อเหรอ
เอ็มมึงไปเอ็มบอกเลยเอ็ก
จัดดี้ดอก
มากูสองคนนี้นี่
มา
ชูกู
มาเดี๋ยวแม่ปืนเหมือนกันเลยนี่มา
เชื่อป่ะ
ลงไหนนะพี่
เอาไปวิ่งนี่มาเหรอ ก็หวย กูรู้แล้วทำมือโอเครู้โย
ลงไหนอะลงไหนอะ ครับครับ กำ
จังไม่ก่อน
โอ้ ดอมาแล้ว ปัง ไปครับ
แกนเดียวกันเลยเหี้ย
เอาตัวที่สองมาเปลี่ยน
ผมไปยิงโปรดีกว่า
ดึงมาเฮียเดี๋ยว ปลาเฮ้ยดึงนะ
ไอ้ดอกมันโดนยิงแล้วมัน
ใครวะ
เขาไป airport กันแล้ว
โอ้โหแล้ว เดี๋ยวปืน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 
ไป
เออผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เอาเฮียไฟฉายช่องห้าเลย
ลอง
เฮ้ยพอเพื่อนมาแล้วหาไอ้สัตว์
ยิงหัวนะ
ทำเลยเฮียเพื่อนมา
ได้ ฐาน ไม่ได้
ไอ้เหี้ยนี่บัง